สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุภูทุกคน พบพ้อกับบอนไซไทญ้ออีกแล้วเบ้อครับมื้อนี้ อยู่ดีมีแฮงสุภูทุกคนครับ คลิปรัวๆครับช่วงนี้ มีเวลามาเฮ็ดอัปเดตต้นไม้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้นำเสนอต้นนี้ครับ ไกรเสียบยอดครับ ผลไกรเสียบยอดเนาะครับเนาะเสียบตรงไหนครับ ลูกครึ่งเลยครับเนี่ยฐานข้างล่างนี่เป็นไกรแดงครับ ไกรยอดแดง ถ้าเป็นช่วงที่บ่แม่นหน้าฝนนี่แดงแป้นเลยนะครับตรงนี้ แดงแบบสดๆเข้มๆเลยครับ แต่มาเบิ่งลูกครึ่งครับ ครึ่งตรงไหนครับสิเห็นสองยอดนี่ครับ นี่เป็นรอยเสียบครับ เจตนาว่าสิเสียบนี่สองกิ่งนี่ครับ แล้วก็เสียบกิ่งล่างสองกิ่ง จากไกรแดงธรรมดาให้เป็นไกรภูเขาครับนี่ไกรดำครับเนี่ยอันนี้ออกแบบแดงเลือดหมูดำๆเลยนะครับ ใบก็ออกมาใหม่ๆเป็นใบ หลังจากแดงจะเปลี่ยนเป็นใบดำคล้ำๆครับ ไกรดำครับ เสียบยอดไว้กำลังใหญ่ครับ มาเลยครับกิ่ง ซ้าย ขวา หลัง หน้าครับ ทดทุกข้อเลยครับเนี่ย นี่ก็ทด นี่ก็ทดครับ แล้วก็มาเสียบแยกสองปลายนี่เป็นกิ่งหลังกับกิ่งกิ่งตั้งลำครับ ซูโม่อ้วนครับกำกำโมมิดครับสัมประมาณสักท่อนแขนใหญ่ๆคนใหญ่ๆแหละครับตัวนี้ลากก็พอได้นะครับ โคนพายปลายเลี้ยวตามคอนเซปต์ครับ นี่ครับอ้วนเตี้ยเลยครับ รากอะตอนสมัยผมหัดเล่นครับ มันยังบ่เน้นเรื่องรากครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ มันก็เลยกลายเป็นรากธรรมชาติครับ ค่อยว่ากันทีหลังครับเรื่องราก เอาไปตามที่เฮาเฮ็ดแล้วมันบ่เป็นภาระปานใดครับ นี่ครับ ปกติไก่ในหน้าฝนนี่มันใบมันยอดบ่ค่อยเข้มครับ ออกเหลืองๆส้มๆ ไก่แดงๆก็สิออกส้มครับ ไก่แดงเข้มก็จะออกประมาณนี้ครับ เคยโพสต์ลงไปในกลุ่ม แล้วมีคนมาขอขอแบ่งปันครับตอนนี้ ตอนสมัยสักสามปีที่แล้วครับก่อนโควิด ขอแบ่งปันไปตกลงกันไว้ที่ราคาประมาณนึงครับ โอเคหมดแล้วแล้วก็ ปรากฏว่าคนที่ขอนี่ เปลี่ยนใจครับโชคดีนะเป็นความโชคดีของผมครับที่เขาเปลี่ยนใจ เพราะว่าลักษณะต้นวันนี้เขาสิหายากครับกับราคาที่สิปล่อยไปทีแรก ก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีครับที่เขาคนขอแบ่งปันนี่เขาขอยกเลิกไป ก็ตั้งใจไว้ว่าจิปั้นต่อครับต้นนี้ ไก่ลูกครึ่งครับ กับสเต็ปต่อไปครับถ้าเบิ่งการอัปเดตของมันไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ว่ามันจะเป็นอะไรครับซูโม่ต้นนี้ โคนพายปลายเรียว ลูกครึ่งอีกต่างหากครับ ครับผมพบพ้อกันเทื่อใหม่กับ BONSAI THAIYO อีกละเบ้อครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ